ทุกท่านเลยนะครับ <coughs> ที่ไม่ได้ลงคลิปนานเลยเนี่ยก็เพราะว่าโปรแกรมลงคลิปอันก่อนคือมันใช้ไม่ได้ ไม่รู้มันเป็นยังไงตอนแรกก็ยังอัปโหลดได้นะครับ แต่วันนี้ ที่ผมทำอะไรไม่ได้ก็คือแม่ผมเอาโทรศัพท์ไปใช้เกือบทุกวันเลย แต่ผมก็ซุ่ม ฝึกจนเก็บตัวละครได้เยอะมากแล้วในแบบ Skibidi Block Defense ซิกกันสักอย่างนะครับ <coughs> และวันนี้เราจะมาเล่นกัน แล้วจะสอนหาตัวละครด้วย บอกเลยว่า ผมได้ตัวละครว่าเยอะมากแล้ว แล้วก็ ใกล้จะผ่านโหมด hardcore แล้ว เอ้ย คือเล่นจนผ่านโหมด Nightmare มาแล้ว เหลือแค่โหมดความตายก็เลยชนะ แล้วก็ได้นี่ ได้ไททัน ทีละโคไม่ได้ไททันเทล่าล่าง สุดท้าย นะครับ ซึ่ง วันนี้ผมจะมา ที่เสียงเป็นแบบนี้เพราะว่า เพิ่งตื่นไม่คือตื่นมานะก็นานแล้วแต่ว่า ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เสียงอาจจะไม่เหมือนคลิปแรกๆนะครับ อ่ะ แล้วก็ปลด tier 2แล้วด้วย วันนี้ผมจะมาทำคลิป ตามหา215 บวก 1เอ้ย อ่ะ วันนี้นะ ผมจะมาสอนตามหาตัวละคร นี่นะครับ ผู้เขียน ซึ่งผมปลดล็อกไปแล้ว ซึ่งผมจะมาทำ quest แรกก่อนนะครับ quest เก็บ quest ปั่นเครื่องปั่นไฟนะครับ ซึ่งใช้เวลาค่อนข้างที่จะนานจัดๆเลย ซึ่งกว่าจะหาเครื่องปั่นไฟได้ทั้งหมด มันนานมาก มันนานจริงๆนะ ซึ่ง ผมจะ ง่ายๆนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมวิ่งมาตรงนี้ นี่ ตรงนี้เลย แล้วก็ วิ่งไป แล้วก็ไป ตี หน้ายิ้มลูกบอลยิ้มแดงๆนะ เหมือนที่ผมบอกทุกคลิป และถ้าเกิดสงสัยว่าเลเซอร์มาจากไหน ต้องผ่านโหมด ระดับยากก่อนนะครับ ถึงจะได้มา เป็นอาวุธที่ก็ดีทีเดียว แรกนะครับ ปั่นเครื่องปั่นไฟ พอปั่นเครื่องอันสุดท้ายเสร็จ ให้รีบวิ่งไปอยู่ที่เกาะมันจะถูกสอนถูกวาร์ปมา แต่ยังไงเสร็จผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า ทำยังไง คือผมก็มั่วๆไปนั่นแหละครับ แล้วสำหรับเสียงน้ำมูกด้วย นโยบาย ถ้าเกิดเราอยู่ใกล้มันแล้วนะครับ อยู่ใกล้แบบเครื่องปั่นไฟแล้วมันแสดง ด้วยนะครับว่าเครื่องปั่นไฟมันอยู่แถวไหน ไม่ใช่ คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันอยู่แถวไหน คือง่ายๆ ไม่รู้ นั่นแหละครับท่านผู้ชม คือทำประมาณนี้แหละครับแต่ผมไม่รู้ที่เหลือมันอยู่ไหน มันจะมีเขียนคำบอกอยู่นะครับ มันจะมีคำเขียนบอก มันอยู่ตรงนี้ แล้วสุดท้ายจะมีเกมที่เรียกว่านะครับ เสียงอย่างนี้นะครับที่คือครับ หาง่ายนะทุกคน คือทุกคนอ่ะไปเก็บ ไปปั่นเครื่องปั่นไฟให้สี่อันครบปุ๊บ คือทุกคนจะดูคลิปก็ได้ ดูคลิป บางคลิปมันจะรู้สึกว่าโชว์แต่เราใช่ไหม ก็ดูคลิป ถ้าเกิดมันจะไม่หาไม่เจอท่านผู้ชมอ่ะเปิดทางง่ายไปก่อน แล้วก็ค่อยๆหาไปเรื่อยๆนะครับหาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเป็นสุดท้าย ผมก็ไม่รู้ค่ะนะคะ หาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะถึงอันสุดท้าย พออันสุดท้ายปุ๊บท่านผู้ชมปั่นปุ๊บวิ่งไป มันจะมีแสงสีแดงแล้วก็จะมีกล่องอยู่ให้ท่านผู้ชมวิ่งไปกระโดดที่กล่อง แล้วผมได้มาแล้วไงงั้นก็มาเก็บลูกแก้วกันนะครับ ไม่ดิ ลูกบางพลังงานสีแดงนะครับ แรกในปากหมี แต่ผมไปดูคลิปของต่างชาติมานะครับ เขาบอกว่ามันมีที่หนึ่งนะครับ ตรงนี้แหละ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นจุดแรกจริงๆหรือเปล่า ผมไม่ใช่ผู้สร้างผมไม่ใช่คนทำอะไร โอ้ย ถ้าเมื่อไหร่ผมมี Robux เมื่อไหร่นะครับพ่อแม่ให้ผมให้เติม ถ้าเกิดพ่อแม่ให้ผมเติมอีกนะครับ ผมอาจจะมารีวิวตัวละครนะครับนี่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ท่านผู้ชมเห็นไหมใครกระโดดไปถึงก็ ไปดูได้เลย แล้วจุดที่ผมหาเจอ ก็คือตรงนี้ มันมีอยู่ อีกจุดหนึ่ง มันมีหลายจุดนะ แต่บางครั้งก็หาเจอยาก เก็บให้ครบ5อันแล้วเราก็จะได้มา จุดอันนี้ ตรง ข้างในตรงนี้ ข้างในตรงนี้ครับ ฮะ แล้วก็อีกจุดหนึ่ง บนปืน ของท่านบูมบ็อกแมนนะครับ บนปืนเลย ก็อยู่ตรงกระบอกยิงอ่ะ ไม่ใช่กระบอกยิงเป็นอะไรสักอย่าง มันเป็นที่ นี่ไงครับ ตรงนั้น แต่แบบนี้ไม่ได้ เราต้องกระโดดไปทางแบบนี้นะ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ ในปากหมีก็มีนะครับ แต่ถ้าใครไม่เจอก็นั่นแหละ มัน จะหามันจะไปเรื่อยๆครับ ก็คือมันวาร์ป อีกจุดหนึ่งแต่ดูยากไปหน่อย แต่สำหรับใครที่ รู้สึกว่า ตัวเองเซียนแล้วก็ สามารถทำได้นะครับมันง่ายมากเลยสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองเซียน ในนี้นะครับในนี้ มาเบียดทำไมเนี่ย อีกจุดหนึ่งนะครับพิมพ์ hello หรือ hi ก็ได้นะครับ hello หรือ hi ก็ได้ ข้างล่างตรงนี้จะมีนะครับ แล้วก็อีกจุด ตรงนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็ แถวนี้แหละตรงนี้แล้วก็ อันนี้คือใครเนี่ย แต่ก่อนจุดอยู่ตรงนี้ไม่ใช่อะ ในปากหมีก็ไม่มีนะท่านผู้ชม ก็ต้องโซล่าวูแมนดีกว่า ลืมแล้วว่าต้องกดตรงไหนถึงจะได้ อ๋อนี่ครับกดตรงนี้แล้วก็ มีแค่นี้มี เก็บชิ้นที่2มาได้แล้ว อีก3ชิ้นที่เหลืออาจจะต้องไปเก็บตรงที่ว้าไปในแมปนะครับ กด ปึ๊บ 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 อ๋อฮะ ไปดูกันเลย แล้วก็มีแถวข้างบนตรงนี้ด้วย มันจะมีรูอยู่ แต่ไว้มันบังเนี่ย ไม่มีแฮะ ท่านผู้ชมต้องสำรวจหาทุกที่นะคะท่านผู้ชม คือต้องสำรวจให้หมด หาทุกที่เลย หาทุกที่ที่มันจะพอ มีแต่ว่าของผมมันหาไม่เจอเลยอะ รู้สึกว่ารอบนี้มันดูหารอบแรกยากกว่ารอบแรกที่หาเลย ไม่ค่อยเจอเลยหรือว่าอยู่ตรงนี้ อีก ต้องกดด้วยนะครับ ตรงนี้ไม่มี อาจจะหายากหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครเล่นดีๆแล้วแบบ สายตาดีอาจจะหาเจอก็ได้ ตรงเสานี่ไม่มี ในปากหมีก็ไม่มีนะ ตอนนี้อาจจะมีก็ได้ ต้องรีเช็ค ถ้าใครหาไม่ดีเลยก็คือถ้าเกิดใคร <coughs> หาไม่เจอเลยก็คือบอกว่า จะดวงสวยมากๆเลยนะคะ ขนาดตอนแรกผมหาเจอนั่นเนี่ยทำไมหารอบนี้ไม่หาไม่เจอ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายด้วย ประมาณนี้นะครับ ต้องแบบท่านผู้ชมก็หาแบบ หาให้เจอเลยนะครับ ไม่เจอก็ลองออกเข้าใหม่ ไม่ก็ไปดูคลิปอื่นที่เขาสอนหานะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้